สำหรับวิดีโอนี้เรามีแนวข้อสอบ O-NET วิทยาศาสตร์ในส่วนของเคมี สำหรับน้องๆม.ต้นมาฝากกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ข้อหนึ่ง ข้อใดต่อไปนี้คือวัตถุกึ่งตัวนำ วัตถุกึ่งตัวนำนะคะ ก็จะมีสมบัติทางไฟฟ้าอยู่ระหว่างตัวนำไฟฟ้าและก็ฉนวน จึงเป็นสารที่สามารถควบคุมคุณสมบัติการนำไฟฟ้าได้ สารกึ่งตัวนำที่นำมาใช้ประโยชน์มากที่สุดนั่นก็คือซิลิคอนค่ะ เพราะว่าซิลิคอนนั้นมีน้ำหนักเบา ราคาไม่สูงมาก แล้วก็ส่งกระแสไฟฟ้าได้ดี ข้อสอง สายไฟแรงสูงที่ติดตั้งบนเสาไฟแรงสูงทำจากโลหะชนิดใด เราจะพบว่าสายไฟแรงดันสูงทำมาจากอลูมิเนียมนะคะ ข้อสาม ข้อใดต่อไปนี้คือธาตุอโลหะที่มีสมบัติการนำไฟฟ้าได้ ก่อนอื่นเราไปดูตารางธาตุกันก่อนค่ะ ธาตุที่เป็นอโลหะนะคะ ก็คือธาตุที่อยู่หมู่ สี่ เอ ไปจนถึง เจ็ด เอ ค่ะ ก็คือส่วนที่เป็นสีเขียวตรงนี้นะคะ เรามาดูทองคำกันก่อนเลยค่ะ ทองคำมีสัญลักษณ์ทางเคมีก็คือ เอ ยู ค่ะ จะพบว่าทองคำนั้นมีสมบัติเป็นโลหะนะคะ เป็นโลหะ transition ค่ะ ไทเทเนียมก็คือ ที ไอ ไทเทเนียม ก็คือเป็นธาตุกลุ่ม B ก็คือโลหะ transition เช่นเดียวกัน โครเมียมก็คือสัญลักษณ์ C ใหญ่ R เล็กนะคะ เป็นโลหะ transition เช่นเดียวกัน ดังนั้นข้อนี้ค่ะ ข้อที่ถูกต้องก็คือแกรไฟต์นะคะ แกรไฟต์เป็นอัญรูปของคาร์บอนค่ะ ซึ่งมีสมบัติเป็นอะโลหะ ข้อสี่ ข้อใดต่อไปนี้คือสารบริสุทธิ์ทั้งหมด ก่อนอื่นเรามาดูการจำแนกสารโดยใช้เนื้อสารเป็นเกณฑ์ค่ะ สารจำแนกได้สองกลุ่มใหญ่ๆ คือสารเนื้อเดียวกับสารเนื้อผสม ในส่วนของสารเนื้อเดียวค่ะ ก็จะจำแนกต่อได้อีกเป็นสารบริสุทธิ์กับสารละลาย ข้อนี้เราสนใจสารบริสุทธิ์ค่ะ สารบริสุทธิ์จะประกอบไปด้วยสองชนิดด้วยกันก็คือชนิดแรกคือธาตุ ชนิดที่สองก็คือสารประกอบ เรามาดูตัวเลือกข้อกอไก่ค่ะ นาค นาคเกิดจากการผสมกันระหว่างทองแดงทองคำเงิน ดังนั้นนาคเราเรียกว่าเป็นสารละลายค่ะ ทองเหลืองก็เช่นเดียวกันนะคะ ทองเหลืองเกิดจากทองแดงแล้วก็สังกะสี น้ำ น้ำมีสูตรทางเคมีก็คือ เอช ทู โอ น้ำเราเรียกว่าเป็นสารประกอบค่ะ อากาศ อากาศเกิดจากแก๊สหลายชนิดผสมกัน เราจะเรียกว่าเป็นสารละลายนะคะ ข้อคอควาย แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ มีสูตรก็คือ ซี โอ สอง ตรงนี้เราเรียกว่าสารประกอบ ทองคำมีสัญลักษณ์ทางเคมีก็คือ เอ ยู เป็นธาตุค่ะ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อคอควายค่ะ ข้อ ห้า นักวิทยาศาสตร์ใช้รังสีประเภทใดในการถนอมอาหารกอไก่รังสีบีตา ขอรังสีแกมมา คอรังสีแอลฟา แล้วก็งอรังสี ยู วี ค่ะ ในอุตสาหกรรมอาหารหรือการถนอมอาหารนั้นนะคะ การฉายรังสี ก็จะนิยมฉายรังสีเป็นพวกแสงอิเล็กตรอน รังสี X หรือรังสีแกมมา ลงบนผลิตภัณฑ์อาหาร ดังนั้นข้อนี้ตอบรังสีแกมมาค่ะ ข้อ หก ข้อใดต่อไปนี้คือการออสโมซิส ไปดูความหมายของการออสโมซิสกันค่ะ ออสโมซิสก็คือการแพร่ของน้ำผ่านเยื่อเลือกผ่าน concept จะเป็นการแพร่ผ่านเยื่อนะคะ ผ่านเยื่อเลือกผ่าน จากบริเวณที่มีปริมาณอนุภาคน้ำมาก ไปสู่บริเวณที่มีอนุภาคน้ำน้อย ดังนั้นข้อนี้เราจะตอบว่าข้อคอควายค่ะ การแพร่ของน้ำผ่านกระดาษเซลโลเฟน ข้อ เจ็ด เพราะเหตุใดร่างกายจึงต้องมีการหลั่งกรดไฮโดรคลอริกในกระเพาะอาหาร ในกระเพาะอาหารค่ะ จะมีเอนไซม์ชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่าเปปซิน ทำหน้าที่ย่อยโปรตีน หาให้เป็นกรดอะมิโนนะคะ ซึ่งเอนไซม์ตัวนี้จะทำงานได้ดีในสภาวะที่เป็นกรดค่ะ ดังนั้นคำตอบก็คือ ปรับสภาพความเป็นกรดเบสให้เหมาะสมต่อการทำงานของเอนไซม์ในกระเพาะอาหาร ข้อ แปด ข้อใดต่อไปนี้ผิด ข้อกอไก่ หินชนวน เป็นหินแปร ใช้ปูพื้นทางเดิน ข้อกอไก่ถูกต้องค่ะ ข้อขอไข่ บะซอน เป็นหินอัคนี ใช้ปูพื้นทางเดิน ข้อขอไข่ก็ถูกต้องค่ะ ข้อคอควาย หินทราย เป็นหินตะกอน ใช้เป็นหินประดับ ข้อคอควายก็ถูกต้องนะคะ ข้ององูค่ะ หินแกรนิต เป็นหินแปร เป็นหินแกะสลัก ที่ผิดก็คือหินแกรนิตไม่ใช่หินแปรนะคะ เขาเป็นหินอัคนีค่ะ ข้อ เก้า กรดซัลฟิวริกทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮดรอกไซด์ได้โซเดียมซัลเฟต แล้วก็ได้สารผลิตภัณฑ์ออกมาอีกตัวหนึ่ง อยากทราบว่าสารผลิตภัณฑ์ตัวนั้นคืออะไร เรามาดูลักษณะของการทำปฏิกิริยากันค่ะ ฝั่งทางนี้จะเป็นไอออนบวก ฝั่งทางนี้จะเป็นไอออนลบ โซเดียมไฮดรอกไซด์ก็เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นเวลามีการมาเข้าคู่ใหม่นะคะ ก็จะเป็นการเข้าคู่ระหว่างไอออนบวกกับไอออนลบค่ะ สารสองตัวนี้ก็จะได้เป็น เอ็น เอ สอง เอส โอ สี่ ดังนั้น Product ที่เหลือค่ะ ก็คือไฮโดรเจนสองอะตอม แล้วก็ไฮดรอกไซด์ไอออนนะคะ สองตัวนี้ค่ะ เขาจะเกิดเป็น เอช ทู โอ ค่ะ เกิดเป็นน้ำ ข้อ สิบ สารละลายชนิดหนึ่งประกอบด้วยสารสามชนิดดังตาราง อยากทราบว่าหากนักเรียนต้องการแยกสารเหล่านี้ออกจากกัน วิธีใดต่อไปนี้จะเหมาะสมมากที่สุด นักเรียนมาดูข้อมูลค่ะ ข้อมูลตรงนี้นะคะ เราจะเห็นว่าเขาเน้นไปที่จุดเดือด ดังนั้นเวลาเราสังเกตจุดเดือดของสารในการจะแยกจะเป็นเรื่องของการกลั่นค่ะ เราก็จะมาดูว่าจุดเดือดของสารแต่ละตัวนั้นห่างกันมากไหม ถ้าห่างกันมากเราก็จะสามารถกลั่นแบบธรรมดาได้ แต่ถ้าจุดเดือดนั้นใกล้เคียงกัน จะต้องทำการกลั่นลำดับส่วน อย่างเช่นข้อนี้นะคะ สาร A มีจุดเดือดที่ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส สาร B แปดสิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ สาร C หนึ่งร้อยสิบสองจุดสี่สาม ดังนั้นข้อนี้วิธีที่เหมาะสมในการแยกสารละลายชนิดนี้ก็คือการกลั่นลำดับส่วนนั่นเองค่ะ ข้อ สิบเอ็ด จากตารางข้อใดต่อไปนี้ผิด เรามาดูตารางกันค่ะ เราทำการทดลองอยู่ทั้งสิ้น สี่ หลอดนะคะ แล้วก็แต่ละหลอดก็ให้ค่า pH ของเอนไซม์ที่แตกต่างกัน ก็คือหลอดที่หนึ่งมีค่า pH เท่ากับสอง หลอดที่สอง pH เท่ากับห้า หลอดที่สาม pH เท่ากับเจ็ด แล้วก็หลอดที่สี่ pH เท่ากับสิบเอ็ด มาดูเวลาที่ใช้ในการย่อยจนหมดค่ะ มีหน่วยเป็นนาที หลอดที่หนึ่งใช้เวลาไปทั้งสิ้น สามสิบ นาที หลอดที่สองใช้เวลา ยี่สิบ นาทีในการย่อย หลอดที่สามใช้เวลา สิบเอ็ด นาที แล้วก็หลอดที่สี่ใช้เวลา เก้า นาที แสดงว่าข้อมูลจากตารางค่ะ ประสิทธิภาพในการย่อยเราจะพบว่า หลอดที่สี่มีประสิทธิภาพในการย่อยเป็นลำดับที่หนึ่ง หลอดที่สามมีประสิทธิภาพในการย่อยเป็นอันดับที่สอง หลอดที่สองมีประสิทธิภาพในการย่อยเป็นอันดับที่สาม เราดูจากเวลาที่ใช้นะคะ แล้วก็หลอดที่หนึ่งค่ะ มีประสิทธิภาพในการย่อยเป็นลำดับที่สี่ค่ะ มาดูตัวเลือกข้อกอไก่ ข้อกอไก่บอกว่า เอนไซม์ทำงานได้ดีในสภาวะที่เป็นเบส เรามาดูหลอดที่สี่ค่ะ หลอดที่สี่เป็นหลอดที่ย่อยได้ดีที่สุดนะคะ ค่า pH เท่ากับ สิบเอ็ด นั่นก็คือเป็นเบสค่ะ คำกล่าวในข้อกอไก่ถูกต้อง ข้อขอไข่ เอนไซม์ทำงานได้ดีที่สุดที่ค่า pH เท่ากับสองนะคะ จะเห็นว่าข้อนี้เป็นคำกล่าวที่ผิดค่ะ เอนไซม์จะทำงานได้ดีที่ค่า pH เท่ากับ สิบเอ็ด นะคะ ข้อคอควาย เมื่อค่า pH ลดลง เวลาจะใช้เวลาในการย่อยอาหารนานขึ้น คำกล่าวในข้อคอควายก็ถูกค่ะ pH ลดลงอย่างเช่นจาก สิบเอ็ด ไป เจ็ด ก็ใช้เวลาเพิ่มขึ้น จาก เจ็ด ไป ห้า ก็ใช้เวลาเพิ่มขึ้น จาก ห้า ไป สอง ก็ใช้เวลาในการย่อยเพิ่มขึ้น ข้ององูค่ะ เวลาที่ใช้ในการย่อยอาหารลดลงเมื่อค่า pH ของเอนไซม์เพิ่มขึ้น คำกล่าวนี้ก็ถูกต้องเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อขอไข่ค่ะ ข้อ สิบสอง นักเรียนจะพบสารเซลลูโลสในองค์ประกอบใด เซลลูโลสจะเป็นองค์ประกอบที่สามารถพบได้ทั้งในเซลล์พืชและก็แบคทีเรียนะคะ จะพบในส่วนของผนังเซลล์ค่ะ ข้อ สิบสาม สารในข้อใดต่อไปนี้มีค่า พี เอช มากกว่า เจ็ด ค่า พี เอช มากกว่า เจ็ด แปลว่าสารตัวนั้นมีสมบัติเป็นเบส ไวน์แดงเราจะพบว่าไวน์มีสมบัติเป็นกรดค่ะ เบกกิ้งโซดานะคะ เบกกิ้งโซดาหรือโซเดียมไบคาร์บอเนตหรือโซดาทำขนม เขาจะมีสมบัติเป็นเบสค่ะ น้ำมะเขือเทศสดเป็นกรด กาแฟดำเป็นกรด ดังนั้นข้อนี้ตอบเบกกิ้งโซดาค่ะ ข้อ สิบสี่ เมื่อนำด่างทับทิมจำนวน สองร้อย กรัม มาผสมในน้ำ หนึ่ง ลิตร สารละลายด่างทับทิมมีความเข้มข้นร้อยละเท่าใดโดยมวล ก่อนอื่นเราไปดูนิยามของคำว่าร้อยละโดยมวล ความเข้มข้นในหน่วยร้อยละโดยมวลก็คือเป็นมวลของตัวถูกละลายอยู่ในมวลของสารละลาย น้ำหนึ่งลิตรนะคะ จากตรงนี้ค่ะ น้ำหนึ่งลิตร เราจะพบว่าน้ำหนึ่งลิตรจะมีน้ำหนัก หนึ่งกิโลกรัม เนื่องจากความหนาแน่นของน้ำ น้ำหนึ่งลิตรก็จะเท่ากับ หนึ่งพัน กรัม ดังนั้นในสูตรนี้นะคะ เราจะเห็นว่ามวลของตัวถูกละลาย ในข้อนี้ตัวถูกละลายก็คือด่างทับทิม เราก็เติมตัวนี้เป็น สองร้อย กรัมค่ะ มวลของสารละลาย คำว่าสารละลายจะประกอบด้วยสองส่วนก็คือตัวละลาย กับตัวทำละลายนะคะ ซึ่งเกิดจาก สองร้อย บวกกับ หนึ่งพัน คูณ หนึ่งร้อย ค่าที่ได้ สิบหกจุดหกเจ็ด ค่ะ ข้อ สิบห้า ข้อใดต่อไปนี้คือการดุลสมการเคมีที่ถูกต้องของสมการตัวนี้ค่ะ เอช จี โอ เอช จี บวก โอ ห้อยสองนะคะ เรามาดูค่ะวิธีการดุลสมการให้น้องๆนับจำนวนอะตอมของธาตุชนิดเดียวกัน ทางฝั่งซ้ายและฝั่งขวาให้เท่ากันค่ะ เอช จี ปรอทนะคะ ทางฝั่งด้านซ้ายมีอยู่หนึ่งอะตอม ออกซิเจนมีอยู่หนึ่งอะตอมเช่นเดียวกัน เอช จี ทางฝั่งขวามีหนึ่งอะตอม ออกซิเจนทางฝั่งขวามีสองอะตอม ดังนั้นเราต้องทำการดุลออกซิเจนค่ะ ให้มีจำนวนเท่ากันก่อน โดยการเติมเลขด้านหน้า เราจะเติมเลขสองเข้าไปตรงนี้นะคะ เราก็จะพบว่าทางฝั่งซ้ายออกซิเจนจะกลายเป็นสองอะตอม ปรอทก็จะกลายเป็นสองอะตอม ออกซิเจนเท่ากันแล้ว เหลือประหลอดค่ะ ประหลอดฝั่งซ้ายมีสองอะตอม ฝั่งขวามีหนึ่ง เราจะเติมเลขสองเข้าไปตรงนี้ค่ะ ข้อนี้ตอบข้อขอไข่ค่ะ ข้อสิบหก ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่สมการเคมีของการเกิดฝนกรด ในการเกิดฝนกรดนั้นนะคะ จากสมการทางด้านขวาเราจะพบว่าการเกิดฝนกรดเกิดได้จากสารประกอบของคาร์บอน ก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ สารประกอบของไนโตรเจน สารประกอบของกำมะถันนะคะ ดังนั้นข้อที่ไม่ใช่ก็คือข้ององูค่ะ ข้อสิบเจ็ด ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต่างๆ เช่นฝน ลูกเห็บ พายุ เกิดที่ชั้นบรรยากาศชั้นใดนะคะ สำหรับปรากฏการณ์นี้ค่ะ จะเกิดชั้นบรรยากาศที่ใกล้กับโลกที่สุด นั่นก็คือชั้นโทโพสเฟียร์ค่ะ ข้อสิบแปด จากตารางข้างต้น พืชชนิดใดที่ไม่สามารถปลูกรวมกันได้ เราจะเห็นว่า พืช A พืช B พืช C พืช D มีค่า pH ที่เหมาะสมในการเพาะปลูก ดังตาราง มาดูตัวเลือกค่ะ ข้อกอไก่ A และ B เราจะเห็นว่า A และ B มีค่า pH ซ้อนทับกันอยู่ คือระหว่าง ห้า ถึง เจ็ด สามารถปลูกได้ทั้ง A และ B นะคะ ก็ข้อกอไก่ถูกต้องค่ะ มาดูข้อขอไข่ค่ะ C และ D สำหรับ C และ D ก็เช่นเดียวกันค่ะ เราจะเห็นว่า C และ D มีค่า pH ที่ซ้อนทับกัน สามารถปลูกด้วยกันได้ค่ะ ข้อคอควาย B และ C B ค่า pH เท่ากับ ห้าถึงหก เติบโตได้ดีในค่า pH เท่ากับ ห้าถึงหก ส่วน C เจ็ดถึงเจ็ดจุดห้า ดังนั้นพืชสองชนิดนี้ไม่สามารถปลูกรวมกันได้ เพราะมีค่า pH ที่เหมาะสมแตกต่างกันค่ะ ข้อสิบเก้า แร่ชนิดใดมีความแข็งมากที่สุด แร่ชนิด A ขีดโลหะแล้วเกิดรอยบนโลหะ แต่ขีดกระจกไม่เกิดรอย ตรงนี้กำลังจะบอกว่าการขีดกระจกไม่ไม่เกิดรอย แปลว่าธาตุชนิดนั้นอาจจะยังไม่ใช่ธาตุที่มีความแข็งมากที่สุดค่ะ แร่ชนิด B ใช้เล็บจิกแล้วเกิดรอยบนแร่ แสดงว่าแร่ชนิด B นี้มีความไม่มีความแข็งแรงมากค่ะ แร่ชนิด C ขีดบนผิวของแร่ชนิด B แล้วเกิดรอยบนแร่ชนิด B แสดงว่าแร่ C แข็งแรงกว่าแร่ B ขีดกระจกแล้วเกิดรอยบนผิวกระจก แสดงว่าธาตุ C นั้นแข็งแรงมากค่ะ ข้ององู แร่ชนิด D ขีดแร่ชนิด C แล้วเกิดรอยบนแร่ชนิด C แสดงว่าแร่ที่แข็งแรงที่สุดคือแร่ชนิด D ค่ะ ข้อ ยี่สิบ ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่การอนุรักษ์และการปรับปรุงดิน ข้อกอไก่ การปลูกพืชแซมระหว่างพื้นที่ว่างในการปลูกพืชหลัก ข้อกอไก่ถูกต้องนะคะ ข้อขอไข่ การผสมปูนขาวในดินก็เป็นการปรับปรุงดินค่ะ ข้อคอควาย การปลูกพืชชนิดเดิมซ้ำๆทุกฤดูกาล ข้อนี้จะไม่ใช่การอนุรักษ์ดินนะคะ และก็ข้ององู การปลูกพืชตามแนวระดับเป็นการอนุรักษ์ และปรับปรุงดินค่ะ ตอบข้อคอควายค่ะ ข้อ ยี่สิบเอ็ด ข้อใดต่อไปนี้คือสารที่ใช้ในการทดสอบอาหารประเภทโปรตีน เราจะพบว่ามี ห้า ตัวเลือก เราจะเลือก สอง ตัวเลือกนะคะ ก่อนอื่นเราไปดูการทดสอบโปรตีนค่ะ การทดสอบโปรตีนนะคะ หรือที่เราเรียกว่าการทดสอบไบยูเรต จะใช้สารอยู่ สอง ตัวค่ะ ก็คือ ซี ยู เอส โอ สี่ นั่นก็คือ copper sulfate นั่นเองนะคะ แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือ เอ็น เอ โอ เอช ก็คือโซเดียมไฮดรอกไซด์นั่นเองค่ะ ข้อ ยี่สิบสอง ข้อใดต่อไปนี้คือการเปลี่ยนสถานะของสารแบบคายพลังงาน เรามาดูชาร์ตการเปลี่ยนแปลงพลังงานกันค่ะ ไปดูการคายพลังงานนะคะ การคายพลังงาน ถ้าตามชาร์ตตัวนี้ก็คือการควบแน่น การแข็งตัว ข้อนี้เลือกได้สองตัวเลือกนะคะ ตอบการแข็งตัวและการควบแน่นค่ะ ข้อ ยี่สิบสาม ข้อใดต่อไปนี้ผิด มีตัวเลือกอยู่ หก ตัวเลือกนะคะ แล้วก็จะมีชนิดของหิน เรามาดูค่ะ อันดับแรกเรามาดูหินอัคนีก่อน หินอัคนีก็คือหิน หินแกรนิตค่ะ หินออฟซิเดียน หินพัมมิด หินบะซอน หินอ่อน หินอ่อนไม่ใช่นะคะ หินอ่อนก็จะเป็นหินแปร ตัวเลือกที่ถูกต้องก็จะมีอยู่ มาดูหินตะกอนค่ะ หินตะกอนก็จะเป็นหินทราย หินปูน หินกรวดมน หินกรวดมน หินทรายแป้ง หินทราย ข้อนี้เราขออนุญาตตัดช้อยข้อ ห้า ออกไปก่อนนะคะ ตรงนี้ยังถูกต้องค่ะ มาดูหินแปรค่ะ หินแปรก็จะมีหินนาย หินอ่อน หินชนวน หินดินดาน หินดินดานเป็นหินตะกอนค่ะ แล้วก็หินอ่อน ดังนั้นข้อนี้เลือกสองข้อ ข้อที่ผิดก็คือข้อสี่กับข้อห้าค่ะ ข้อ ยี่สิบสี่ บุคคลใดต่อไปนี้ปฏิบัติตนในการใช้สารเคมีไม่ถูกต้องและไม่ปลอดภัยมากที่สุด ข้อ หนึ่ง ลุงเพิ่มฉีดพ่นยาฆ่าแมลงโดยยืนเหนือลม ข้อ หนึ่ง เป็นการกระทำที่ถูกต้องค่ะ ข้อ สอง ป้าแช่มใช้ผงซักฟอกผสมน้ำยาล้างจานแทนน้ำยาล้างจานที่เพิ่งหมดขวดไป การกระทำนี้เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่า ผงซักฟอกนั้นจะมีฤทธิ์ออกฤทธิ์ต่อระบบทางเดินอาหารเป็นอันตรายต่อร่างกายของมนุษย์ค่ะ ข้อ สาม หน่อยทดลองชิมสารเคมีในขวดสีขาว เพราะต้องการทราบว่าขวดคืออะไร เราจะไม่ทดสอบสารโดยการชิมค่ะ ข้อ สาม ผิดนะคะ ข้อ สี่ ค่ะ ออยผสมผงฟูลงในแป้งทำเค้ก ข้อ ห้า น้องแป้งใช้น้ำส้มสายชูแทนน้ำมะนาว และก็ข้อ หก พี่เก่งสวมแว่นตาขณะล้างห้องน้ำ ข้อที่ไม่ถูกต้องและไม่ปลอดภัยก็คือข้อ สอง และข้อ สาม ค่ะ
We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.